บุญจากการเป็นคนรักที่จริงจังมั่นคงและจริงใจ จะส่งผลให้คุณมีดวงความรักที่สดใส ได้แต่งงานแน่นอน Congratulations เลยสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้ หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่พลังบุญแต้มบุญ 24 ชั่วโมงนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นดวงชะตาดีๆของคนที่มีความงดงามและเป็นคนรักที่ดีในหัวใจนะคะดูจากพลังงานตรงนี้หากคุณโสดอยู่มีโอกาสเหลือเกินว่า 24 ชั่วโมงนี้คุณอาจจะได้เจอความรักดีๆหากก่อนหน้านี้เนาะคุณมีความรักมาก่อนแล้วคุณเป็นคนรักที่จริงจังจริงใจมั่นคงหนักแน่นต้องบอกเลยผลบุญกุศลจากความเป็นคนรักที่ดีของคุณจะส่งผลให้ 24 ชั่วโมงนี้คุณอาจจะได้พบเจอความรักที่ดีหรือเข้าใกล้ที่จะได้เจอความรักที่ดีแล้วนะหรือถ้าเกิดว่าคุณสถานะไม่ชัดเจนนะคะ มีโอกาสเหลือเกินว่าความถึงแม้จะไม่ชัดเจนแต่คุณก็ยังมีความจริงจังจริงใจมีความหนักแน่นมันจะส่งผลให้คุณได้เจอรักดีๆนะคะหรือ คนคุยของคุณหรือคนที่ไม่ชัดเจนของคุณเนี่ยเขาจะเห็นคุณงามความดีของคุณตรงนี้นะแล้วก็มีจิตใจนะมีการตัดสินใจมีความหนักแน่นที่อยากจะ ใช้ชีวิตร่วมกันไปกับคุณยาวๆหรือมีโอกาสเหลือเกินว่าเขาน่าจะตัดสินใจที่จะเลือกคุณนะคะ มีโอกาสที่จะเลือกคุณนะคะแล้วก็มีโอกาสที่อาจจะเลือกคุณเป็นคนที่เขาอยากจะใช้ชีวิตไปอยู่ด้วยแบบยาวๆหรืออาจจะแต่งงานกันอะไรเงี้ยเขาจะมีการตัดสินใจแบบนี้หรือมีความคิดเรื่องนี้หรือนะอาจจะเป็นไปได้เหลือเกินว่าคุณอาจจะมีคนถูกอกถูกใจเพิ่มเติมเห็นคุณงามความดีของคุณเห็นความจริงจังเห็นความตั้งใจรักของคุณแล้วอาจจะมีโอกาสที่จะได้เจอคนที่ตั้งใจรักเหมือนกันนะมาให้เขาเรียกว่ามาเป็นช้อยมาเป็นทางเลือกให้กับคุณนะคะ มาเป็นตัวเลือกให้กับคุณนะทำให้คุณมีช้อยมีทางเลือกในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ส่วนถ้าเกิดมีคู่อยู่แล้วนะ ไม่ว่าความสัมพันธ์จะดีอยู่แล้วนะหรือว่าอาจจะทะเลาะเบาะแว้งหรือมีความขัดแย้งแตกกันอะไรเล็กๆน้อยๆต่างๆก็แล้วแต่แต่ต้องบอกเลยผลบุญจากการที่คุณมีความจริงจังมีความจริงใจมีความมั่นคงและตั้งใจรักเขาเนี่ยต้องบอกเลยว่า 24 ชั่วโมงนี้เขาจะระลึกรู้เนาะหรือรับรู้ได้นะหรือว่าอาจจะมีการประมวลผลในเรื่องของคุณงามความดีของคุณในความตั้งใจรักความจริงจังความจริงใจคือเขาจะรับรู้ความตั้งใจรักของคุณน่ะจนมันมากพอที่เขาจะรู้สึกว่าคุณคือคนสำคัญของใจนะถ้าเกิดงอนๆกันอยู่ทะเลาะกันอยู่มีโอกาสกลับมาดีกันแล้วดีกันครั้งนี้มันจะดีกว่าเดิมนะเขาจะเข้าใจและเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างและเข้าใจความรักที่คุณมอบให้กับเขาแล้วนะหรือถ้าเกิดว่า ไม่ได้ทะเลาะกันนะก็ต้องบอกเลยมีโอกาสที่จะแพลนในเรื่องของการแต่งงานแล้วนะอาจจะมีการพูดคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่มีการสู่คงสู่ขอมีการคิดในเรื่องของการแต่งงานเพราะฉะนั้นแล้วผลบุญจากการที่คุณเป็นคนรักที่ดีจริงจังมั่นคงจริงใจและหนักแน่นจะส่งผลให้มีโอกาสที่คุณจะมีความรักที่สดใส 24 ชั่วโมงนี้ดวงชะตาความรักจะสดใสนะหัวใจจะเป็นสีชมพูแล้วมีโอกาสเหลือเกินว่าอาจจะ มีดวงคู่ที่สดใสนะส่งผลให้มีโอกาสที่คุณจะได้แต่งงานแน่ๆนะในช่วงชีวิตนี้นั่นเอง นะ ใครข้างในข้างในแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ